สวัสดีครับผมมื้อนี้มารีวิวเอฟเฟกต์ก่อนส่งนะครับเอฟเฟกต์พิณเอฟเฟกต์กีตาร์ลง preset ให้หมดแล้วนะครับผมทั้งหมด ยี่สิบสี่ preset หรือว่า ยี่สิบสี่ โทนเสียงนั่นแหละผมลงให้หมดแล้วเอาไปปุ๊บเล่นอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับเอาไปก็คือเสียบปุ๊บเล่นอย่างเดียวยาวอย่างเดียวนะครับบ่ต้องไปกังวลว่าปรับเป็นบ่เป็นบ่ครับผมเอามาปรับแล้วก็ลง preset ให้หมดแล้วนะครับยี่สิบสี่ โทนเสียงเลือกเล่นได้เลยอ่ะมาเบิ่งเสียงที่หนึ่งเสียงเอ่อ reverb เอยเสียงเกลียวงอนนะครับเสียงที่สองครับ delay บวก reverb ครับเสียงจะออกนุ่มๆนวลๆใสๆบัดนี้เสียงนี้สิออกคมๆเสียงนี้จะ original ครับเป็นแก่นแท้ของพิณนะนะครับเสียงสิบ่ได้แต่งหลาย